สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจมส์นะครับผม MG นครหลวงบางนากม 13 นะครับ กำลังส่งแต่งรถคันนี้นะครับผม เป็น MG4 ตัวท็อปนะครับ อยู่ในขั้นตอนติดฟิล์มนะครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับผม แคมเปญตัวนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นฟรีดาวน์ 15% นะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคัน บวกประตูท้ายไฟฟ้า พร้อม kick sensor นะครับ ฟิล์มคันนี้ลูกค้าเลือกขนาดที่บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับผม มาสีแดงสวยๆ แจ่มๆครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 0825709467 นะครับ ติดต่อเจมได้เลยนะครับผม เจมจัดให้พร้อมจัดให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญไหนๆนะครับผม ลองสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ ผมยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกท่าน เสมอครับผม ขอบคุณครับ